เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม
เราไปขอสามคำสำหรับผู้เข้าร่วมงานสีสันบ้านนานะคะวันนี้ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะชื่อจานนัทค่ะวิศวกรรมพลังงานค่ะ มันเลิศมาก
ได้ผัวแน่
สวยสดๆค่ะ ขอสวยหน่อยค่ะ
อะไรขอผัวหน่อยนะ
อาจารย์จิมครับ มันแซ่บตา
ผมอาจารย์โจ้แห่งสาขาไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ประมาณว่า3คำใช่ไหม
3คำ
มันยอดมากครับผม
มันยอดมากครับผม
Myself is Sumit and we are at เขาใหญ่ Three word. Okay, three word. มึง
ชื่ออานนท์ครับ
สุดๆเลยครับ
สุดๆเลย
ชื่อแก้มค่ะมาจากสามัญศึกษาค่ะ
สามคำสำหรับงานนี้ครับ
มันบ้านนอกค่ะ
มันบ้านนอก
เจนค่ะ
ได้ค่ะ
ป้ายค่ะ
วันนี้ขอ3คำครับ
มันหนาวมาก
มันหนาวมาก
สวยจุงเบย
สวยจังเบย
เลิศมากค่ะ
พี่เอค่ะสุรนิตคุธานุชค่ะเอสสวยสุดค่ะ
อัญชลีเปิ้ลบุคคลนะคะ ฉันสวยมาก
ฉันสวยมาก
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับดร.สกิลนะครับคณบดีคณะเทคโนโลยีครับท่านครับขอ3คำสำคัญสีสันบ้านนาครับ
ครับโอ้วันนี้สุดยอดครับตื่นตาตื่นใจมากครับ
3คำครับ
3คำครับ3คำโคตรสุดๆโคตรสุดๆนะครับ
ชื่อมีนค่ะอยู่สถาบันศรีศักดิ์ค่ะสีสดมากค่ะ
ครับผมอาจารย์เกรียงศักดิ์ราชโคตรสำนักศึกษาทั่วไปนะอยากให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในการปล่อยวันนี้นะปล่อยอารมณ์ให้ดีที่สุด
ครับขอบคุณครับ
ชื่อธนาเหรียญสืบเชื้อครับสถาบันศรีศักดิ์ครับ
ท้อชัยอุลมัยครับ
พงศักดิ์รัตนกุลครับ
โอ้ my god โอ้สุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
จะมีค่ะโบวี่ค่ะกุ้งค่ะ สวยเลิศชัด
สวยมากๆค่ะ
มันแจ่มมากค่ะ
ผมเกียงศูนย์คอมพิวเตอร์นะครับ แสบตามาก
แสบตามาก
ผมอาจารย์ทวีนะครับ อยู่ไฟฟ้าครับ สุขใจ สุขกาย สุขตลอดกาล
สุขกาย
ฉัดห้องสมุดค่ะแสบตามากค่ะ
แสบตามาก
เอาเริ่มที่สุดแล้วกันค่ะ
สุดยอดสุด
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดๆโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไล่รำโจ๊ะสุดๆโจ๊ะจะจะเท้ากระนำถ้าดิ้นเธอทำเอาใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียวน้องดินได้เปรียวถูกใจอ้ายลายเธอยักย้ายสายทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่าอยากดิ้นสามชากับน้องทุกคืน